สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมา แบ่งปันสูตรวินบนนะคะของห้องสามารถนะคะ ก็คือของเว็บสามารถนะคะ วินเจ็ดตัวนะคะ ต้นทุนนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทต่อรอบนะคะกำไรก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทต่อรอบนะคะ ถ้าเราลงทุน หนึ่ง บาท ทุนจะอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทนะคะกำไรอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทต่อรอบ ถ้าเราลงทุน ห้า บาทนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาท กำไรก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อรอบนะคะ อ่า ถ้าใครนะคะ ไม่โลภนะคะ เก็บวันละ สามร้อย สองรอบก็ได้ถอนนะคะ ถ้าเราเวลาเติมนะคะ เราเติมให้พอนะคะ ให้พอทบนะคะ อ่า เราถึงจะได้ถอนนะคะ แต่ถ้าเราไม่กล้าทบ เราเล่นสเต็ปเดียวไปเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนเราเล่นยืดเยื้อทั้งวันนะคะ ก็จะทำให้เราเสียตังค์ได้นะคะ อ่า สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งร้อยสามแล้วนะคะ สูตรวินเจ็ดตัวใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะ แต่ว่าเราต้อง test สูตรดูก่อนทุกครั้ง ก่อนที่เราจะลงมือแทงทุกครั้งนะคะ แต่แอดก็เห็นสูตรอ่า วินเจ็ดตัวห้องสามารถมันเดิน มันเดินดีนะคะ แอดก็ลองเอามาแบ่งปันดูนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะสำหรับนักลงทุนนะคะ อ่า บางทีสมาชิกเอาสูตรนี้ไปใช้ เอาไม่เห็นเข้าเลยประมาณนี้ แต่ว่าสมาชิกก็ลอง test สูตรหลายๆสูตรดูนะคะ ที่แอดลงไปให้ก็คือใช้ได้ทุกเว็บนะคะ ลองเอาไปดัดแปลงใช้ได้เลยนะคะ กฎของห้องแอดนะคะ ก็มีอยู่สามข้อนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ข้อแรกเราต้องเช็คสูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงทุกครั้งนะคะ ข้อที่สองนะคะ เราต้องตั้งเป้าให้ตัวเอง ถ้าเรามีงบนะคะ มีทุน อ่า สมมุติว่าเราเติม ห้าพัน ใช่ไหมคะ เราตั้งเป้าไปเลยนะคะ ว่าวันละพันเราต้องเก็บให้ได้ หรือว่าวันละห้าร้อยนะคะ ได้แน่นอนนะคะ ถ้าเราตามอย่างเดียว แอดแนะนำนะคะ ถ้าเรา ถ้าเห็นแอดในกลุ่มวาง อ่า วิน พิกัด แล้วก็ปัก ห้ามตามทุกอันนะคะ ถ้าตามอันไหนก็คือตามอันนั้นนะคะ ถ้าไม่มาคือทบนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นอีกอันนึงเดินแล้วก็กระโดดไปกระโดดมานะคะ ก็จะทำให้เราเสียตังค์ได้นะคะ แอดแนะนำให้สมาชิกนะคะ เลือกตามนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่สามเราต้องเชื่อมั่นในสูตรของเรา ถ้าเราก็กล้ากลัวๆนะคะ รับรอง อ่า เราก็ เหมือนวัดใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าเราไม่กล้าทบ เราก็ไม่ได้นะคะ เราต้องกล้าทบ เหมือนกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ เราทบสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ถอนนะคะ อ่า กลุ่ม ห้องทดลองนะคะ ห้องทดลองเข้าฟรี เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ห้องทดลองไว้ใต้คลิปนะคะ สมาชิกก็เลื่อนเลื่อนดูนะคะ เผื่อมีคอมเมนต์เยอะๆนะคะ แล้วก็เผื่อหาไม่เจอนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ห้องทดลองเข้าฟรีนะคะ แต่ห้อง วี ไอ พี ก็จะมีรายเดือน แล้วก็รายปี แล้วก็สมัครลิงก์นะคะ ถ้าใครมีน้ำใจก็สมัครลิงก์ เดินให้แอดนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยาก สมัครลิงก์ให้แอดก็มีรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะ ในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ แอดก็จะวางเป็นช่วงนะคะ แต่ถ้าสูตรเดินแอดก็จะวางยาวนะคะ แต่ถ้าสูตรไม่เดิน แอดก็จะพักแล้วก็เทสสูตรใหม่ให้สมาชิกนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้บวกกันเหมือนเดิม จากรอบที่หกถึงรอบที่สิบหกนะคะ สิบรอบจะเข้ากี่รอบจะหลุดกี่รอบนะคะ ถ้าใครกันเบิ้ลนะคะ แอดลืมบอกนะคะ ทุนจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท กันเบิ้ลด้วยนะคะ ทุนอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทต่อรอบนะคะ ทุนอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทก็ยังมีกำไรนะคะ ก็คือวินเจ็ดตัวนะคะวินเป็นยังไง เดี๋ยวแอดจะแยกให้ดูเหมือนเดิมนะคะ เผื่อสมาชิกอ่าใหม่เข้ามาดูนะคะ อ่า แอดก็จะใช้ หน่วยล่างนะคะ บวกด้วยห้า คงที่นะคะ ก็หมายความว่า เก้า บวก ห้า เท่ากับ สิบสี่ นะคะอ่าผลออกมา สิบสี่ เราจะเอาตัวไหนมาใช่ไหมคะ แอดเอาตัวท้ายมานับเพิ่มนะคะ แล้วก็มาวินเจ็ดตัวนะคะ นับไปนับเพิ่มไปเจ็ดตัวก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ สอง สี่ หก แล้วก็ศูนย์ แทงในรอบถัดไปนะคะ ก็คือรอบที่เจ็ด เก้า บวก ห้า ใช่ไหมคะ ก็เป็น สิบสี่ แล้วก็จะได้ สี่ มานับเพิ่มไปเจ็ดตัวนะคะ รอบนี้เข้า หก เจ็ด นะคะ อันนี้ บวกไปแล้ว ถ้าเราลงทุนรอบละห้าบาทก็บวกไปสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ สองรอบแล้วก็ได้ถอนนะคะ ถ้าใครไม่โลภนะคะ ถ้าใครโลภนะคะ เล่นทั้งวัน บางทีมันแล้วแต่ดวงด้วยนะคะ เล่นทั้งวันอาจจะได้เยอะ แต่ว่า ก็เสี่ยงนะคะ เล่นทั้งวันตายทั้งวันก็มี เติมทั้งวันก็มีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แปดบวกห้าคงที่ก็เป็นสิบสามนะคะ ก็จะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เข้าไหมคะ เก้าห้า บวก สองร้อยสี่สิบ โอเค รอบต่อไป เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะคะ ก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบนี้เข้าไหมคะ แปด เจ็ด อ่า บวกสองร้อยสี่สิบนะคะ ถ้าใครอยากเล่นต่อประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ก็ อ่า ได้ถอนจริงๆนะคะ ถ้าใครไม่โลภนะคะ อ่า สองบวกห้านะคะ ก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ รอบนี้ไม่เข้า ทบก็ได้หรือว่าไม่ทบก็ได้นะคะ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรา ถ้าเรามั่นใจในสูตรเราก็ทบนะคะ สี่บวก สี่บวกห้านะคะ ก็เป็นเก้านะคะ ก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เป็นไงคะ ถ้าทบ บวก อ่า สี่ร้อยแปดสิบ เข้า สามหนึ่ง นะคะ รอบต่อไปเหมือนเดิมนะคะ สี่บวกห้าคงที่นะคะ ก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวก สองร้อยสี่สิบ เข้านะคะ หนึ่ง สาม เป็นเว็บของห้องสามารถนะคะ จากรอบที่หกถึงรอบที่สิบหกนะคะ อ่า รอบที่หกถึงรอบที่สิบหกนะคะ ลองไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ แอดไม่ได้แต่งเลขนะคะ แต่แอดเห็นว่ามันสูตรนี้มันเดินดี แอดก็เลยมาแบ่งปันให้สมาชิกดูนะคะ เผื่อใครจะตัด อ่า ส่วนมากแอดวางในห้อง แอดก็จะวางแปดตัวนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้วางห้องสามารถนะคะ แอดจะวางห้องฟ้าแล้วก็ห้องชัดเจน ห้า นาทีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สี่บวกห้าคงที่ก็เป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบนี้มาเบิ้ลเข้านะคะ ถ้าเรากันเบิ้ลเราก็ได้กำได้กำไรอยู่นะคะ ทุนจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ อ่า ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ก็จะได้ห้านะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง รอบนี้เข้า แปด เจ็ด โอเค เก้าบวกห้าคงที่ก็เป็น สิบสี่ นะคะ ก็จะได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบนี้เข้า แปด หก เข้านะคะ เจ็ดบวกห้าคงที่ก็เป็น สิบสอง นะคะ จะได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่ถ้าใครไม่มั่นใจกลัวหลุดแล้วก็นับเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ยังได้นะคะ ถ้าเรานับเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็เป็นสี่ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เข้านะคะ ทุนจะอยู่ที่ห้าสิบหกบาทต่อรอบ ถ้าเราวินแปดตัวนะคะ วินเป็นยังไงใช่ไหมคะ ถ้าสมาชิกใหม่ อ่า วินเป็นยังไง ก็คือ อ่า แป๊บนึงนะคะ ดูหน้านี้นะคะ สมมุติว่าแอดวาง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เจ็ดตัวนะคะ แล้วก็แค่ สอง สาม ไล่ไปจนสุดนะคะ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด นะคะ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด เรากดกลับเลขด้วยนะคะ ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด แค่นี้นะคะ ก็คือวิน สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ไล่มาจนถึง เจ็ด แปด นะคะ ก็คือตัวนี้เรากดกลับเลขบนแค่นั้นนะคะ แอดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ แอด ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ